สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องตาทนคนบ้านนอกแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ ยังติดตามตาทนมาด้วยดีตลอดก็ไม่ได้ทำคลิป YouTube อัปโหลดลงบน YouTube ในเดือนตุลานะครับก็ห่างหายไป1เดือนนะครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนก็ เลยมาทำคลิป YouTube นะครับก็ยังวนเวียนอยู่ในไร่ในสวนเหมือนเดิมนะครับก็ทำ เกษตรเป็นเชิงผสมผสานเชิงปลอดสารเคมีไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ ที่สวนก็ ยังคงไว้ ฝรั่งกิมจูนะครับ ที่เป็นหลักมีมะละกอ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนะครับก็เป็นมะละกอแขกดำดำเนินนะครับ ที่ได้ปลูกไว้ก็ออกลูกประมาณที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละครับ ข้อดีของมะละกอแขกดำดำเนินก็คือว่าถ้าเป็นผลดิบเนี่ยครับใช้ทำเป็นส้มตำนี่จะดีมากเลยครับทุกท่านเพราะว่าเนื้อของมะละกอเขาจะกรอบนะครับเนื้อแน่นนะครับมะละกอแขกดำดำเนินนะครับ ก็เริ่มจะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นจะแต้มจะสุกแล้วนะครับก็มีให้เห็นหลายลูกอยู่นะครับ ส่วนฝรั่งกิมจูก็ได้กินเองได้แจกจ่ายคนรอบข้างคนรู้จักคน คุ้นเคยกันมั่งแล้วก็ขายมั่งครับก็ได้ถือว่าได้รับการตอบรับจาก ท่านผู้มีอุปการะคุณหลายๆท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุน ตาทนคนบ้านนอกนะครับเพื่อ ได้สตุ้งสตังมาพอใช้จ่ายค่าน้ำมันใส่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งวิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับทุกท่าน ได้เติมโทรศัพท์มือถือบ้างอะไรมั่งนะครับก็นิดๆน้อยๆนะครับไม่ถือว่ามากมายอะไรนะครับ ฝรั่งกิมจูก็ถือว่า เป็นความสำเร็จของมือใหม่อย่างตาทนนะครับที่ทำนะครับทำแบบแนวปลอดสารก็จะมีข้อดีข้อด้อยครับทุกท่านถ้าทำปลอดสารเราไม่ใช้สารพิษไม่ใช้สารเคมีเนี่ยอันดับแรกเนี่ยข้อดีของเขาคือเราไม่ต้องไปรับสารเคมีที่เป็นพิษโดยตรงนะครับ ไม่ต้องไปรับเลยแล้วก็ผู้บริโภคที่มาซื้อฝรั่งกิมจูของเราไปกินไปบริโภคนี่ก็ ปลอดภัยไร้กังวลหายห่วงครับไม่ต้องคิดว่าจะได้รับ สารตกค้าง จากฝรั่งหรือว่าพืชผักผลไม้ในสวนของเรานะครับท่านที่ทำเป็นเกษตรปลอดสารนะครับทุกท่าน อย่างฝรั่งกิมจูก็ นี่นะครับทุกท่านผลเขาก็จะประมาณนี้อันนี้ลูกค้าเขาสั่งครับทุกท่านก็เลยเอามาดูมาให้ทุกท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับก็ห่อด้วย ถุงพลาสติกขนาด 6x14 ทั่วไปนะครับเหมือนเกษตรกรมืออาชีพที่เขาทำก็ ห่อ เขาเรียกว่าอะไรกระดาษ หนังสือพิมพ์นะครับกระดาษหนังสือพิมพ์จะใช้ได้ดีในช่วง ที่ไม่มีฝนนะครับในช่วงฤดูแล้งตั้งแต่เนี่ยเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงนู้นนะครับ จนถึงพฤษภามิถุนายนนะครับแต่ว่าถ้าข้อด้อยของเขาคือว่าเวลามีช่วงฝนตกตกชุกตกบ่อยนี่ก็จะทำให้เปื่อยยุ่ยนะครับครับผม แต่มันก็เป็นการประหยัดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นลูกเดี่ยวนี่ลูกคู่ครับทุกท่าน นี่นะครับ ข้อด้อยของอีกอย่างคือการทำเกษตรปลอดสารนี่คือว่ามันจะ ให้ดอกออกผลช้าเพราะว่าเราอาศัยธรรมชาติล้วนๆนะครับ หญ้าในสวนเราก็ใช้การตัดไม่ได้ใช้ยาฉีดหญ้ามาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรเพราะว่า มันจะไปทำลายจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินพร้อมด้วยพวกมดแมลงเล็กๆน้อยๆพวกนี้พวกไส้เดือนพวกนี้นะครับ ในช่วงที่มันมีดินชุ่มชื้นเนี่ยพวกไส้เดือนหรือจุลินทรีย์นี่ก็จะทำงานให้เราตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นลูกคู่ ก็มันจะมีผลเสียอีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราไม่เราทำแบบปลอดสารเนี่ยครับทุกท่าน อันนี้บอกให้กับท่านที่เป็นมือใหม่เหมือนกับตาทนนะครับที่ว่าปลูกฝรั่งกิมจูไว้แล้ว ห่อแล้วพร้อมที่จะเก็บเนี่ยข้อควรระวังของท่านคือจะมีแตนนะครับทุกท่าน จะมาทำรังเขาเรียกว่าแตนอะไรแตนตัวเล็กๆก็อยู่ประมาณสัก 3-4 ตัวนะเขาจะทำรังอยู่ในนี้ ข้อควรระวังให้ดีนะครับเพราะว่าตาทนนี่จะเป็นคนแพ้พวกนี้มากเลยถ้าโดนต่อยเข้าไปนี่ไม่ต้องทำงาน 3-4 วันครับทุกท่าน <laughs> หน้าตานี่จะบวมเป่งปากเจอเป็นปากพญาครุฑไปเลยนะครับทุกท่านเคยโดนมาแล้วนะครับ <laughs> ด้วยความที่เราไม่รู้ก็เอาประสบการณ์ตรงมาบอกกับทุกท่านนะครับข้อควรระวัง นี่ที่เราไม่ใช้สารเคมีพวกสัตว์แมลงมีพิษนี่ก็จะอยู่มาทำรังทำอะไรอยู่ตามแถวนี้แหละครับทุกท่านแล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามดละเอียดมดคันไฟเนี่ยก็จะอยู่ตามโคนต้นมั่งอะไรมั่งนี่มีแน่นอน เราต้องทำใจยอมรับให้ได้นะครับเพราะว่า มันปลอดภัยกับเรากับผู้บริโภคนะครับทุกท่าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าว่างเว้นจากงานอย่างอื่นจากในสวนนะครับตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าครบ1ปีนะครับเดือนตุลาคมที่ผ่านมาที่ทำสวนผสมผสานสิ่งหนึ่งที่ตาทนก็ทำควบคู่ไปด้วยนี่ก็คือครับทุกท่าน ถ่านหุงต้มโดยทั่วไปนะครับก็ใช้บรรจุในถุง16 คูณ 26นะครับ ก็มีผู้มีอุปการะคุณ <laughs> ขออภัยร้านค้าในหมู่บ้านก็ให้ช่วยการอุดหนุนเหมือนเดิมครับด้วยดีมาตลอด ก็ถือว่าพอไปได้นะครับไม่ถึงกับว่าทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำอะไรนะครับคือ เป็นวิถีชีวิตของชนบทบ้านนอกก็พออยู่ได้เรื่อยๆพึ่งพาอาศัยกันครับอยากให้วิถีชีวิตชนบทดั้งเดิมของเรานี้ยังคงอยู่ไว้นะครับ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ ก็อยากให้ท่านทำงานประจำของท่านไปที่ได้รับเป็นเงินเดือนเป็นอะไรเพราะว่าปากท้องเราต้องกินต้องใช้นะครับเนาะค่าน้ำค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากินลูกเต้าไปลงร่ำโรงเรียนบางท่านอาจจะผ่อนรถผ่อนบ้านนี่ก็ทำไปเถอะครับเมื่อมีจังหวะโอกาสเวลาที่เหมาะสม ก็ค่อยมาทำทีละเล็กละน้อยนะครับไม่ต้องลาออกมาจากงานประจำแล้วเพื่อมาทำเกษตรเพราะว่าอะไรครับ พืชผักผลไม้ไม่ได้ให้ผล ออกดอกออกผลในวัน2วันนะครับใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับ ช่วงระหว่างที่เรารอผลผลิตที่เขาจะออกมาเนี่ยเราก็ต้องกินต้องใช้ทุกวันนะครับทุกท่านก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ทำงานประจำนะครับแต่สำหรับท่านที่ มีงานประจำที่ใกล้บ้านก็สามารถที่จะ ทำเล็กๆน้อยๆนะครับบริเวณข้างบ้านอย่างเงี้ยนะครับเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้ไปทำนี่ครับ ก็น่าจะทำได้แต่ว่า ถ้ามีงานประจำเป็นหลักเป็นแหล่งก็ทำไปเลยครับทุกท่านเมื่อมีจังหวะโอกาสแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอยู่กับ ปัจจุบันให้มากที่สุดครับทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้ก็มาทักทายบอกกล่าวหลังจากที่ห่างหายไป1เดือนนะครับก็ได้เหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะครับก็ สภาพ พื้นฟ้าอากาศด้วยงานในสวนด้วยไม่เอื้ออำนวยที่จะให้ทำก็เลยไม่ได้ทำต้องขออภัยท่านที่ติดตามแต่ ทนคนบ้านนอกไม่หายไปไหนก็ยังอยู่นะครับ <laughs> ก็ยังอยู่ทุกท่านนะครับยังอยู่ ยังไม่ไปไหนนะครับ ก็คือว่างานเราทำคนเดียวในสวนนะไม่ได้เคร่งเครียดทำแบบยังไงทุ่มเทจนแบบว่า หวังผลกำไรอะไรนะครับทำมันสนุกสนานไปเรื่อยๆครับ ทำก็ ผลผลิตก็ออกมานี่เป็นแค่เพียงตัวอย่าง ส่วนหนึ่งนะครับ พืชผักผลไม้อันดับแรกเราได้กินแน่ๆนะครับ พริก มะนาวมะเขือ ก็ยอมรับว่าผลผลิตของเขาก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไรแต่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรืออาจเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นแรงกระตุ้นให้ทุกท่านที่อยากทำเกษตรทำทีละน้อยไม่ต้องไปเยอะนะครับทุกท่าน แล้วก็สังเกตดูที่มัน ผลของมันเป็นอะไรยังไงไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปทุ่มเทมากมายนะอยู่ปัจจุบันให้ดีที่สุดเมื่อถึงเราพร้อมแล้วค่อยว่ากันว่าจะทำงานเต็มที่เต็มตัวเพราะว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่า ไม่ขอเอ่ยนามนั่นมันจะเกิดผลกระทบกับท่านบอกว่าถ้าอยากรวยอย่ามาทำเกษตร แต่ให้หากินกับพวกเกษตร <laughs> อันนี้ ก็พอจะเข้าใจนะถ้ามันพูดเยอะไปมันก็จะไม่ดีนะครับทุกท่านนะ ก็เป็นที่เข้าใจกันแล้วกันถ้าอยากรวยอย่ามาทำเลยเกษตรเพราะว่าสินค้าเกษตรนี่มันเป็น อะไรที่ คือยังไงราคามันก็ เจ็บปวด <laughs> สำหรับหลายๆท่านที่ทำเยอะๆนะครับเพราะว่ากำหนดราคาเองไม่ได้แต่อย่างผมนี่ผมกำหนดราคาเองได้ครับ คือ คนซื้อเขารับได้มีกำลังซื้อ ผมก็รับได้ผมพอใจแค่นี้อะไรสมมุตินะ ผมพอใจแค่นี้ขายแค่นี้เขาก็มีการตอบรับที่ดีนะครับลูกค้าหลายๆท่านก็ให้ความกรุณาอุดหนุนนะครับ ก็สั่งแล้วสั่งอีกจน ก็ไม่ได้คุยนะครับหมายถึงว่า เขาก็คงจะเกิดความสงสารนะครับเพราะว่าฝนตกฟ้าร้องไม่ได้สนใจเข้าสวนทุกวันครับทุกท่าน ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะครับทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตาม ชมวิดีโอจนจบนะครับสำหรับท่านที่เป็น ข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าแม่ขายก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับประเทศไทยเป็นประเทศที่ ถือว่ามีนักท่องเที่ยวทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามานะครับสนามบินสุวรรณภูมินี่โอ้โห คนไหลกันเข้ามาจนแบบเนืองแน่นเลยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านและรณรงค์ให้กับทุกท่านเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ อย่าไปคดไปโกงเขาอย่าไปชาร์จเขาจนเกินไปนะครับทุกภาคส่วนถือว่าทำดีอยู่แล้วนะครับเพื่อ วันหลังเขาจะได้กลับมาอีกประเทศไทยท่านลองไปติดตามอยู่ในช่อง YouTube ต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับคนไทย ดูแลกันไปดูแลเขาดุจญาติมิตรนะครับเมื่อเขามาแล้วเขาก็อยากมาอีก มีสถิติไม่น้อยนะครับที่ชาวต่างชาติเขามาแล้วมาอีกบางคนนี่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยแล้วเลยนะครับทุกท่าน ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอจนจบ คิดว่าคงจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไร <laughs> น่าจะประมาณนี้นะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ